ทั้งหมดหน้ากระดานแถวเดียวหัวแถวไปหลักเปิดระยะหนึ่งช่วงแขนทั้งหมดจัดเอา ทั้งหมดติ้ง ทั้งหมด แถว ตรง ทั้งหมดตรงหน้า วันยหัด
ครับ
ทั้งหมดลดมือลง ทั้งหมดทางซ้าย วันยหัด
ครับ
ทั้งหมดลดมือลง ทั้งหมดทางขวา วันยหัด
ครับ
ทั้งหมดลดมือลง ทั้งหมดแถว ตรง ทั้งหมดซ้าย อัน
หนึ่งสอง
ทั้งหมดขวา อัน
หนึ่งสอง
ทั้งหมดกลับหลัง อัน
หนึ่งสอง
ทั้งหมดกลับหลังอัน
หนึ่งสอง
ทั้งหมดแถว ตรง ทั้งหมด ทอดหมวก
หนึ่ง สองสาม
ทั้งหมด สวมหมวก
หนึ่ง สองสาม
ทั้งหมดหน้ากระดานแถวเดียวหัวแถวไปหลัก เปิดระยะสองช่วงแขนทั้งหมดจัดเอา ทั้งหมด นิ่ง ทั้งหมดแถว ตรง ทั้งหมดตามระเบียบ พัก ทั้งหมดเตรียมใช้นกหวีด ทั้งหมด ห้ามรถด้านหน้าไม่ให้ผ่านไปได้อ้ำ ทั้งหมด ห้ามรถด้านหลังไม่ให้ผ่านไปได้ทำ ทั้งหมด ให้รถด้านหน้าผ่านไปได้ทำ ทั้งหมดให้รถด้านหลังผ่านไปได้ ทำ <coughs> ขอไป ทั้งหมด ห้ามรถด้านซ้ายไม่ให้ผ่านไปได้ทำ ทั้งหมดห้ามรถด้านขวาไม่ให้ผ่านไปได้ทำ ทั้งหมด ให้รถด้านซ้ายผ่านไปได้ ทำ ทั้งหมด ให้รถด้านขวาผ่านไปได้ทำ ทั้งหมดเลิกใช้นกหวีด ทั้งหมดแถว ตรง